และแล้วเราก็มาถึงข้อสุดท้ายสำหรับวิดีโอนี้แล้วนะคะ ดีใจใช่ไหม <laughs> ดีใจเหมือนกันนะคะ อ่ะ โอเค สำหรับข้อนี้นะคะ เราก็จะมาหา ผลบวกของเศษส่วนย่อยเนาะของ 2x กำลัง2บวก x นะคะ ส่วนด้วย x กำลัง3ลบ1นั่นเองนะคะ วิธีการเราคุ้นๆไหมอันนี้ เราก็จะต้องมาแยก อันดับแรกใช่ไหมขั้นตอนแรกเราต้องดูก่อนว่า ข้างบนนะคะ มีดีกรีที่น้อยกว่าด้านล่างแล้วหรือยัง คือขั้นตอนที่1เนาะ ซึ่งอันนี้เราจะสามารถผ่านไปได้เลยแหละ เพราะว่า เห็นกันชัดๆใช่ไหม ข้างบนคือดีกรี x กำลัง2ใช่ไหม ด้านล่างคืออะไรเอ่ย ด้านล่างเป็น x กำลัง3นะคะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่1ผ่านค่ะ เนาะ ขั้นตอนที่1ผ่าน ที่1นะคะ ผ่านแล้วเรียบร้อยเนาะ เราก็มาต่อที่ขั้นตอนที่2นะคะ ขั้นตอนที่2เราก็ต้องดูก่อนว่า เอ๊ะ ส่วนเนี่ยมันแยกอะไรได้อีกไหม นี่เราคุ้นๆอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันคือ x กำลัง3ลบ1นะคะ ซึ่ง ล่าสุดเราก็ทำให้ดูไปแล้วเนาะว่า x กำลัง3ลบ1เนี่ยมันจะเท่ากับ x ลบ1นะคะ คูณกับ x กำลัง2บวก x และบวกด้วย1นะคะ ตามสูตรเนาะ ผลต่างกำลัง3เนาะ จากนั้นนะคะ เราก็ กระจายให้มันเลยนะคะ เราก็จะพบว่า 2x กำลัง2บวก x เนาะนะคะ ส่วนด้วย x กำลัง3ลบ1เนี่ยจะเท่ากับนะคะ 2x กำลัง2บวก x เนาะหารด้วย นะคะ x ลบ1นะคะ คูณด้วย x กำลัง2บวก x บวก1ค่ะ จากนั้น เราก็ทำไงคะ แยกนะคะ ให้กลายเป็นผล เศษส่วนย่อยของมันเนาะ ก็ได้ออกมาเป็น a บวกด้วย นะคะ แบบนี้ a ส่วน x ลบ1นะคะ บวกด้วยฝั่งนี้ด้านล่างเป็น x กำลัง2บวก x บวก1นะคะ ข้างบนก็คืออะไรเอ่ย เป็น a ขอโทษ เป็น bx นะคะ เป็น bx บวก c นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นกำลัง2 ซึ่งจะเข้ากรณีที่3นั่นเองนะคะ ส่วน a เนี่ยก็คือเข้ากรณีที่1ไปนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ทำไงเอ่ย เราก็คูณนะคะนำ คอรนอของมันหรือข้างล่างตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะคะ เอามาคูณ ทั้งสมการค่ะ คูณทั้งสมการ จะได้ อะไรเอ่ย ฝั่งซ้าย ก็ได้เป็น 2x กำลัง2บวก x ธรรมดา นะคะ ฝั่งขวาล่ะ ได้เป็นอะไรคะ ได้เป็น a คูณด้วย x กำลัง2บวก x บวก1บวกด้วย bx บวก c อาศัยวงเล็บด้วยนะคะ คูณด้วย x ลบ1ค่ะ แบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ใช้วิธีแทนค่าเนาะ ซึ่งเราก็มาดูเราจะใช้ตัวไหนดี แทนค่าด้วยอะไรดีคะ แทนค่าด้วยค่า x ที่ทำให้ ส่วนเป็น0ซึ่งในที่นี้ตอนนี้เราเจอค่าเดียวก็คือเป็น x เท่ากับ1นะคะ ก็ไม่เป็นไร เจอค่าเดียวเราก็เอาค่าเดียวไปก่อนเนาะ เราก็แทนค่านะคะในสมการ ที่อาจารย์ให้ เขียนว่ามันคือสมการที่1กับ2แล้วกันเนาะนะคะ เวลาอ้างอิงจะได้ ง่ายๆหน่อยเนาะ อันนี้เป็นสมการที่1 อันนี้เป็นสมการที่2นะคะ ก็แทนใน สมการที่2นะคะ โอเคนะคะ แทนในสมการที่2เราจะได้ว่าอะไรคะ ก็ได้ว่าฝั่งซ้ายใช่ไหมก็คือ2คูณด้วย1กำลัง2ก็คือ2นะคะ บวกด้วย1เนาะ แล้วก็เท่ากับ a คูณด้วย1กำลัง2คือ1นะคะ บวก1และบวก1ก็เป็น3นะคะ บวกด้วยนะคะ b คูณ1คือ b เนาะ บวกด้วย c และคูณด้วย1ลบ1ก็คือ0นะคะ จะพบว่าอะไรเอ่ย พบว่า พจน์สุดท้ายจะหายไป เพราะมันคูณกับ0ใช่ไหม ฝั่งนี้ก็จะเหลือ 3a นะคะ อันนี้เป็น3ฝั่งซ้าย เพราะฉะนั้น a เดียวก็เอา3หารทั้งสมการเนาะ ได้ a เท่ากับ1ค่ะ จากนั้น นะคะ เราก็ทำไงเอ่ย แทน a นะคะ ลงไปในสมการที่2นะ เขียนไงดี เนาะ แทน a เท่ากับ1นะคะ ใน2เพื่อที่จะว่าเราก็จะตัวแปรหายไปตัวหนึ่ง เหลือแค่อีก2ตัวแปรเนาะ เราก็จะหามันได้ง่ายขึ้นนะคะ แทน a ลงไปเลย เราก็จะได้ว่า 2x กำลัง2บวก x เท่ากับ x กำลัง2บวก x บวก1บวกด้วย bx บวก c คูณด้วย x ลบ1ค่ะ นะคะ อาจารย์ให้ตรงนี้เป็นสมการที่3แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราทำต่อในอีกหน้าหนึ่งค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาต่อนะคะ การที่การหาค่า b และก็ค่า c ต่อจากสมการที่ 3 ที่เราได้ในการแทน a เท่ากับ 1 แล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาลองเลือก x ค่าอื่นกันดีกว่าค่ะว่าเราควรจะเลือกค่าไหนดีนะคะ ถ้าให้อาจารย์แนะนำนะคะ ก็คือจะเลือกค่าที่ง่ายต่อการคำนวณ เช่นอะไรเอ่ย เราจะเลือก ให้ลองคิดดู คิดว่าอะไรที่เราคำนวณง่าย นะคะ เป็นเลขอื่นเนาะ ที่ง่ายต่อการคำนวณ เช่น x เท่ากับอะไรดี 0 แล้วก็ลบ1ละกัน เพราะเมื่อกี้เราแทนเป็น 1 ไปแล้วนะคะ แทนเลยค่ะ เราก็แทน x เท่ากับ 0 นะคะ ใน สมการที่ 3 เลยนะคะ ได้เป็น ฝั่งซ้ายคือ 0 หมดเลยใช่ไหมนะคะ ฝั่งขวาล่ะ โอ้โห 0 รัวไปถึง 1 เลยเนาะ 0 กำลัง 0 ก็ได้ 0 เนาะ แล้วก็ 0 บวก 1 เนาะ ก็เลยได้ 1 นะคะ บวกด้วยนะคะ 0 คูณ b เนาะ ก็ได้เป็น 0 นะคะ บวกด้วย c นะคะ และ 0 คูณ 0 ลบ 1 ก็ได้ลบ 1 ค่ะ เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็จะเป็น 0 ฝั่งนี้คือ 1 นะคะ ลบ c นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราย้าย c ไป เราก็จะได้ว่า c เนี่ยเท่ากับ 1 ค่ะ ส่วนอีกค่าหนึ่งเนาะ เราก็แทน x เท่ากับลบ 1 ค่ะ ใน 3 เนาะ แล้วก็แทน b ด้วย เดี๋ยวนะ แทน x เท่ากับลบ 1 และ แทน c เท่ากับ 1 ไปเลย เนาะ ใน 3 นะคะ จะได้คำนวณได้ง่ายขึ้นเนาะ x ลบ 1 ฝั่งนี้ก็จะได้ออกมาเป็น 2 ถูกไหม เพราะลบ 1 กำลัง 2 ได้เป็น 1 นะคะ แล้วก็ลบ 1 จะเท่ากับ นะคะ ลบ 1 กำลัง 2 คือ 1 นะคะ และลบ 1 บวก 1 นะคะ บวกด้วย c b คูณลบ 1 ก็เป็นลบ b นะคะ บวก c คือ 1 เนาะ คูณด้วยลบ 1 ลบ 1 ก็คือลบ 2 นั่นเองค่ะ อันนี้ฝั่งซ้ายคือ 1 เนาะ ฝั่งนี้ก็เหลือเป็น 1 บวกด้วย 2b นะคะ คูณกระจายเข้าไปเนาะ คูณลบ 2 คูณกับลบ b และลบ 2 คูณ 1 แบบนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะได้เป็น ย้าย1ย้าย1ไปลบใช่ไหม ฝั่งนี้ก็เลยเป็น0นะคะ 2b ลบ2แล้วก็ย้ายลบ2ไปเป็นบวก2เนาะ 2b นะคะ เพราะฉะนั้น b เดียวก็เท่ากับ เอา2หารทั้งสมการก็คือ1ค่ะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราได้ก็คือ a เท่ากับ1 b เท่ากับ1และ c เราก็เท่ากับ1ค่ะ ซึ่งก็ให้คำตอบของผลบวกเศษส่วนย่อยของเราได้หน้าตาเป็นดังนี้นะคะ เป็น 2x กำลัง2บวก x นะคะ หารด้วย x กำลัง3ลบ1จะเท่ากับ แล้วก็เอา a ไปใส่นะ a เราคือ1นะคะ หารด้วย x ลบ1นะคะ แล้วก็ b ของเราก็คือ1ก็แทนไป x บวก1คือ c นะคะ บวกด้วย x หารด้วย x กำลัง2บวกด้วย x บวกด้วย1นี่ค่ะ อันนี้คือคำตอบของเราเนาะ ในกรอบแดงนี่เลย โอเคค่ะ